ไปก่อนให้กายแทน
ยัง
ไปไหนอ่ะ
ไม่โทรมา
ยังไม่โทรมาอีกเหรอ
ยังยัง
ตัวเจ็ดเลย
เฮ้ยด่านนี้เล่นตัวอะไรดีอ่ะ
เอาแล้วกูเล่นอะไรทีเนี้ย
นั่นน่ะสิ ด่านชิงเฉียงชาเชียงด้วยนะ
มึงอย่ามีใครมีกด sound pad ในสัตว์
เล่นอะไรดีวะ
นี่อะไรอ่ะ
มีแล้วสโมกไม่มี
สมองไม่มี
ไอมอนแฟดไรประโยชน์
สัตว์ไรประโยชน์
ไอมอนไปเอาบิมมาดิแบบนี้ก็บิมก็เซตได้ เซตได้มันด้วยเพราะมันเดินใกล้แมป
ก็บอกว่าไม่รู้
ให้เนเอานี่มาดิเอาบริดจ์ไม่ก็เอาโซว่ามาก็ได้
ฉันน่ะบอกไปแล้วไงว่าฉันไม่
นี่ดีกว่าแฟด
รู้
ได้
โอมกูใครไม่มีโซว่าเฮียอยากให้มีโซว่าจะเลยสแกนได้ได้ไง ระยะพ่อมึงอย่ายาวชิบหาย
เสียบโซว่าที่สแกนกับ กับไอ้นี่ เค โอ ก็ เค โอ ก็ดีกว่าอยู่แล้ว
ว่า เค โอ ดีกว่า
แต่กูว่า
หลบได้
เค โอ แม่งมีแฟลชด้วย
เค โอ ก็ยิงทิ้งได้
ได้เยอะ
เค โอ ก็ยิงทิ้งได้แต่ว่า เค โอ มัน เค โอ มันต้องยิงให้ทัน
ระยะถ้ามึงปาไปในมุมที่มันไม่เห็นนะมันยังไงมันก็ยิงไม่ได้
อัน
แต่โซว่ามันก็
ก่อนได้ปะ
ฮะวอมีดอ
อ่า
อันนี้คือต้องการที่ไหนอ่ะ
ปิดไปเลยอ่ะเอาไม่ได้ซื้อเหรอไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรซื้อก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่ามันกดตรงไหน
ไม่เคยซื้อเกาะเลยเราแรกซื้อเกาะเลยเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย
มอนมึงซื้อสโมกดิเอาโมกเยอะ
ๆเออ
โมกเนี่ยมึงปิดมิดไปเลยเนี่ยมาถึงอ่ะ ตรงนี้ก็ปิด
จริง
มึงก็เล่นง่ายแล้ว
กูอยากรู้มีใครก็ซื้อเกาะในเราแรกกูไอ้เหี้ย
เซตโกกูซื้อ
มีบีเซตมา มีมิด
เออตอนได้มี
สวยแอน
ปืนอ่ะ มีแรกปืนไม่ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อืม
หัวแตกไปดิ
ฆ่าตัวเองตายเอาสักพักเอาบีมฆ่าตัวตายเหี้ย
มันโทรเกมเหรอไอ้สัตว์
อุ้ยแปะ
เหี้ย
อุ้ยแฟดโหด
กูดูซ้ายให้ ซ้ายซ้าย
สวยสวย
สวย
กูย่างต๊อกมันทำอะไรตรงนี้
ตีกูมาเทรดไอ้มอนพันเนี่ยฮะเกือบตายแล้วนะมึงอ่ะ
ขอบคุณครับพี่โอม
เมื่อกี้นี้กูรู้เลยว่ากูกูก็นึกว่าฝั่งมันอะสโมกมาไอ้เหี้ยเนี่ยสโมกไอ้เหี้ย
ตรงเนี้ยอย่าอย่ากดปิดเป้นะเว้ย
บอกให้
ต้องแบบเริ่มลำมาหน่อยอ่ะให้มัน
กูว่า
ไม่งั้นโดนหลังตา
อย่า อย่าให้มอนสโมกยาวกูเลยไม่กูมองไม่ได้ว่าใครมาเมื่อกี้โยลุมากูยังไม่เห็นเลยสัตว์
อันนั้นสองคิวอ่ะ อันหัวตารางว่ะ
เฮ้ยมามาเจ็ดมา
เออรอรอ
กูดูเอกันอยู่
พิเศษอยู่
ตายไปซะ
สวยแอน
ยาว
ยื้อไว้ยื้อไว้
ช็อตมีเปล่า
เฮ้ยเสียง bomb drop ป่ะเมื่อกี้มึงได้ยินไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่มันฆ่าตัวตายมันฆ่าตัวตาย
bomb drop
บิมเป็นเหี้ยอะไรวะ
โทรเกมนะ
บินโชว์
กูว่าแล้วจะได้เป็น
อยู่ตรงไหนวะ กูกำลังดันอยู่นี่
เฮ้ย
เออตรงประตูอะ
โอ้ยเหี้ยอยู่ในห้อง
อืมสัตว์
สี่เข้าสี่เข้า
ข้างหน้ามีตัวไอ้โอม ฝั่งฝั่งเกิดมันอะมีตัวหนึ่ง
จ้ะ
เข้าป่ะสี่กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงมาตรงเนี้ยไอ
เสียง
เข้าซีแล้วมั้ง
ไอลูกแก้วมัน
เฮ้ยหนักซ้าย
ซีซีซี
มา
ไอสัตว์ไอลูกแก้วทำกูหลอน
บอ smoke smoke มอน
ไม่ทันละ
บอส
smoke
ขวามีคนนึงหลังกล้องเขียวอะหลังกล้องเขียว
มันอยู่ไกล
คนนึง
หมอเล็งต่ำไปหมอเล็งต่ำไป
หลังกล้องเขียวได้มีคนนึง
ซ้าย
มึงบอกซ้ายอะไรล่ะ วอด
สวย
อย่า
อยู่ในไซต์
ฮะ
นายอยากนายทำให้ฉันดูแย่
แหมพลิกมาดิ
ฮะ หายตัว
<laughs> หายตัวตายไปแล้ว
หายตัว
ลา
หวย
หายตัว
สเปรย์ไม่ได้
หายตัว
สเปซสู้ไม่ได้
หายตัว
กู
มึงสโมกตรงนี้ก็ได้นะมอนห้องนะกูไม่ได้ไปอ่ะ
ไม่รู้อะ smoke smoke ห้องให้หน่อยได้ปะ ตรงดับเบิลดอตรงเนี้ยตรงนี้เลย
ห้องนะ แต่ว่าอย่าอย่าปิดห้องหมด
ไม่ smoke smoke ทางเข้า smoke ทางเข้าพอ
เออ
โอเค
หน้าต่างไม่ต้อง
อุ้ย
แม่งมา
มามามา
มัน smoke smoke A นะ
กูสโลว์ให้
ดูอยู่
เฮ้ยดีปะ
สวยสวย ดูฝั่งนี้อยู่เนี่ย
โยรุโยรุเข้ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอสัตว์เต็มเลยโอมช่วยกูด้วย
ถ้าเข้ามาทางกูบอกกูด้วย ลงมาลงมาเหี้ยเอ้ยตาย
มันโดนช็อกดันกูนะ อยู่ A หมดอะ
มึงก็ดันเออมึงปิดมึงก็ดันไม่ได้
อยู่ A หมด
กูด้านหลังฮะ
กูเล่นบน
เฮ้ยเฮียโยรู้มาหลัง
อืม
มันไอ้นั่นไป
อุ้ยได้ตัวเดียว
อยู่ตรงยาวเลยใช่ปะ
ใช่
แอนใต้ตีนมึง
เออเห็นแล้ว
ดักบอมไว้ดักบอมไว้
แล้วมันเก็บบอมอ่ะมันต้องเก็บบอม
หัวหัวหัว
แล้วก่อนนั่นแหละ
อื้อหือ
เดินบ้างดิเหี้ย
กูก็เดินนะกูไม่ค่อย
เดินจุ๊บบ้าง
กูไม่กูไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ตรงนี้เพราะว่า
โยรู้โดนหัวเป็นเม็ด
โดนหัวไปเม็ดหนึ่งอ่ะแต่หัวไม่แตก
สวย
สวย
หัว
แตกไอ้สัตว์
มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยนี่มันแวนอะ
เจ็ด
อุ้ย
อุ้
อุ้ย
เหี้ย
ย
มาจากไหนวะไอ้สัตว์ไม่ได้ยินเสียงเลยอ๋อกูรู้แล้ว
มันย่องไง
ไม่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 กูรู้แล้วมันมาจากไหน
โดดมาเหรอ
แม่งพุ่งมา เขาจะไปเตะว่ากัน
เออกู save ตังค์ร้อยหนึ่ง
กดส่ง
กูเหลือร้อยเดียว
เอาต่อไปค่อยกู
save แล้ว เดี๋ยวตาหน้ากูขอแอนก็ได้กูขายเกาะขายขายเกาะซื้อเกาะเหล็กพอ
อืม
มามามานี่เดี๋ยวมาดอ
เอเงียบวะ
ซีซีซี
มอน
ลาซีลาซี
กูดูกูดูดออยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมาเจ็ด
มอนเป็นสโมกหมดเลยนี่หว่า
สวย
หมดแล้ว ปิดให้แล้วไง
เก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างครับ
เฮ้ยเติมเติมเติม
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีใคร
สวยแอน
เฮ้ย
เติมกู
มอนมอนเยอะ
ไปใช้
เอาเอา
ช่วยหน่อย
มึงกับกูแล้วแอน
เอ่อไอ้นั่นตะไอ้นั่นเจ็บนะ
หลังกองเขียว
กองเขียวคนหนึ่งโยรุโยรุเจ็บร้อยหนึ่ง ร้อยสิบร้อยสิบโยรุร้อยสิบ หลังกองเขียวแหละ เปล่าไม่ใช่ไหม
โอ้ยเกียแฟด
หมด
สวย
แฟด
โอ้ยปืน
สวยงาม
แฟดเต็มหน้าเลย
ด้วยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยตอนอ๋อรู้แล้ว อ๋อไอ้นั่นได้อันตีแม่ง
อุ้ยเชอรี่โคตรสวยอ่ะ
เชอริฟกูได้เลย
ไม่ชอบเล่นยอน
เมื่อกี้มันกูติดไอ้บอสพันหก
เมื่อวาน วันสองพันเก้าอันนี้ก็กลายเป็นอ่า
วันนี้ก็สองพันเก้า สี่ สี่ห้าพันห้าพันกว่า
ห้าพันสอง
เออ
ใช่ปะวะห้าพันสี่
เออห้าพันกว่า
มามาเอนั่นเนี่ย ขนาดนี้
อันติเพื่อน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กูมึงมึงล็อก
มัน
ถ้าไม่
นี้ไว้
มันอันติ
ไหวถอยมา กูล็อกฝั่งนี้ละ
เดี๋ยวกูไปเติม
มันยิงไฟมา
หมามาหมามาห้องน้ำหมามาห้องน้ำ
มันวิ่งเข้ามาเอลองนะ
กูอยู่ข้างบนนะ
เอลองเยอะมาก สอง
โยนรู้มา
ใคร
เอ้ยหลัง โอ้ยเฮียมันตะโลตัวเองทำไมวะ
อุ้ย
โอมเดี๋ยว
มอนเติม
มันอะส
ไปดูให้
ข้างล่างเดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบน
โลตัวเอง เดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้เนี่ย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เติมข้างล่างไปเดี๋ยวกูไปดูข้างบนให้
มอนอ๋อเหี้ยเพื่อน
อันนั้นแหละ
ดูดูทางโน้นคนหนึ่ง
น้ำแข็งละลายแล้วนะน้ำแข็งไม่มีแล้วนะ
ข้างบนกูล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวกูดูบีให้ดูบีให้
กูดัน
ตามไปเลยเดี๋ยวกูดูบีให้
มีมี
โอเค
สวย
เฮ้ย
ตาย
ไอสัตว์ดี
โยรู้แม่งอ้อมหลังมาแบบ
อ่ามอนมอนมอน
งงๆตลอดเลยเฮียเนี่ยตอนมันชุลมุนนะ
มอนมอนมอนไม่ต้อง
ว่า
smoke ไม่ต้อง
มัน
smoke double door ลองมาเช็ค double door ดู double door ไว้เพราะว่าสกายมันจะส่งหมาเข้ามา
มันอันติมาหรือมันยิงมาจากตรงไหนวะโอม
ไม่รู้ว่ะ
ดูตรงที่กูเคยล็อกอะมัน
น่าจะวิ่งมาตรงสโมกแล้วไม่ก็อันเนี้ย
อ๋อไม่ได้อันตีนะน่าจะลูกกลมๆอ่ะถ้าอันตีมันต้องเดินผ่านกูเดี๋ยวถ้ามันไม่ผ่าน
เฮ้ยมันยิงตรงนี้นะเดี๋ยวกูล็อกตรงนี้ฮะ
น่าจะลูกกลมๆจากตรงกูไป
มอนมึงสโมกเยอะเกินไปแล้วตรงหน้าเนมต้องสโมกก็ได้ มึงน่าจะสโมกแค่ตรงมึงเล่นอ่ะ
ไม่ใช่มันเผาตัวเองตายอย่างเงี้ย
ฝากดูซีคนนึง
ซีซีซี
ซีเข้า
เ
กูปิดให้
เออปิดสวยงั้นอ่ะไอแอนน้ำแข็งไปดิน้ำแข็งกลม
เหลือสไปดาว
หลบ
น้ำแข็งน้ำแข็งปิดบิดไปแล้ว
กลมๆอ่ะลูกบอล
ในไซส์มีคนนึง
อุ้ยกูโดนแฟดมอน
ไม่ใช่กูไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เฮ้ยมาเข้ามา
รอรอรอกูจะตาย
สวย
เจ็ดอยู่บีเจ็ดอยู่บี
บอมดรอปตรงนั้นเนี่ย
เออมีในไซส์คนหนึ่งโยรุ
เจ็ดบีเจ็ดบีไปใช้เลย
สวยอม
โยโรโลละ
เออหน้าโอม
รอรอรอกูกูจะเล่นช้ากูจะเล่น
โตแล้ว
สวย
เอ้า
ไว้โอม
The fuck เมื่อเมื่อวานกูก็ซื้อให้คืนแล้วค่ะ
<laughs> เถียงเกมกันในเกมกันว่ะ
อ่าตีกันไอ้เหี้ยตีกันไอ้สัส
เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูจำไม่ได้เว้ยไม่มีอะไรเซ็น
เถียงเงินในเกม
กูไม่รวย
มาซี
<laughs> กูไม่รู้กูกูรวย
มันยิงอันนี้กูทิ้งนะลิคอน
เฟก
ซีซีซี
โอเคโอเคอ้าวบิมค่าสองเลย
อ้าวบีมแม่งโหดว่ะ
มันโทรเกม โทรเกม
รายงานชูบิมด้วยล่ะ
จุบดิ
โอ้ยซี
report มันดิเฮียบิมอะ
อืมเดี๋ยวช่วยดีพอร์ต
ตะบงได้ปะ
ดีพอ
หน้ากู
เข้ายังเข้ายัง
กูอยู่กับเน
มาแล้ว
เห็นเข้าแล้วตัวหนึ่ง
อุ๊ย
โอ้โหเหี้ยแฟดโดนแฟด
แฟดหืมแฟดสองตัวเลย โดนแฟดมองไม่เห็น
โยรุอันติ
กูกู report ให้พวกมันละ พวกมัน
โอ้ยิงไม่โดนนะสัส
ขาวใสใจเกเรเลยคราวนี้
สวย
ไม่ไหวต้องวันแถบเท่านั้น
อืมตัด
อ๋อมึงหยุดยิงนี่หว่าแล้วก็ยิงต่อ
ก็ต้องหยุดสิ
ไม่ใช่ไง
เฮ้ยโยรุ
เฮ้ย
จริงๆไม่ต้องยิง
เฮ้ย
แตกละ
เจ็ตก็ได้นะ
เล่นลิ้น
มาละคน
ข้าง
ดีคอย
ติดต่อ
โอ้ยเฮีย
เหี้ยจัด
สัตว์
ไม่ไหวว่ะมีแฟดมันมีแฟดเนี่ยมองไม่เห็น
กูจะเล่นยังไงเนี่ยกูอยากรู้กูจะโดดยังไงให้กูเล่นยังไงเนี่ย
กระโดดบน
กูไม่รู้กูรวย
เออ
กูไม่รู้กูรวย
เออว่ะเออรู้ยี่หอยตีกูเหรอ
เองเลยกูอีก
กูไม่รู้กูรวย
กูไม่รู้กูเลย
ไอ้เหี้ยเล่นเล่นซื้อน้ำแข็งแล้วไม่ไม่ตายเลย
อ่าโอมโอมเดี๋ยวกูกดสตินะเพราะฉะนั้นกูจะเอา
ใช่ไหมเศษแม่งเบืองตังเศษ
เออ
เอากูกูจะกูจะกดสตินะเดี๋ยวกูจะได้เอาจัดไปก่อน
กับบิมอ่ะ
อืมมาได้หมด
ขอบคุณมากจริงๆน่าจะน่าจะขยับสโมกไปอีกหน่อยนะจะได้ให้กูแอบ
ที่เดิม
มา B เอ้ C ทุย B พ่อ
ดันอยู่
เดี๋ยวกูเข้าไปล็อกในห้องนะ
เฮ้ยเอลองมีเสียง
ไปเสียง
แหม
เสียงคนเดินตรงเนี้ย
โดนยิงก็แบบปะปะปะ
อ้าว
ตามเทรดเลยอ่ะ
ใน ห้องนะไอ้ไอ้ไอ้ double door ไอ้สัตว์
นะ
double door พ่อไงเฮียสะดุ้ง
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
ไงเย็ดแม่
ใจเย็นใจเย็นทุกคน
smoke smoke แต่ในนั้นแหละ แต่ลุกแม่เลย
มึงต้องโดน โอ้กูจะช็อกดันใส่มันแน่
สวย
เฮ้ย skin สวย
เฮ้ยแฟนทอม
เราก็ได้ยิน
อะไรวะ
เอ้คำเมื่อวานนี่จำได้ปะ
คำว่าฐานไง ข้าวผู้
อ๋อ
smoke smoke ตรงนี้กูหน่อย
เฮ้ยมันสโมกกูอ่ะ
เฮ้ยมัน smoke A long
ตรงเนี้ย
ปิดหมดเลยเฮียกูเล่นไม่ได้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามองข้างหน้าข้างหน้า
มันดูวะกู slow ให้
แต่มันก็สโมกตัวเองชัดๆอย่างเงี้ยมันดันไม่ได้ เนี่ยดันก็เป็นเงี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนทะโล เฮ้ยมัน
มอส
สโลให้
โดนอันตี
ปิดตรงนี้
ในสโมก
กู
มอสมอสปิดตรงนั้นให้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้มีคนมา
ใกล้ตายใกล้ตายสามตัวโดนอันตีกูไป
โอ้ย
มีมีตัวอยู่ตรงตาย ว้าวยิงอยู่ข้างล่างเหรอวะ
สวย
ไอ้ที่กูนึกว่าแอดไอ้สัตว์ดูแบบอะไรเนี่ย
ไม่ใช่มันอยู่มิดมันโดนอันตีกูด้วยเหรอวะ
สวย
ว่าเหี้ยมาจากไหนวะ
แอนสวยงามมากเพื่อน
โอ้
ผมยังไงวะงง
เอ่อมอสมอสกูขออย่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพราะกูจะได้แอบตรงนี้ได้
ว่า เออตอนที่เองมากันเราไม่รู้อ่ะเราก็จะนะ
ไม่เป็นไร
กด เอ็ม เนี่ย
มันต้องกด เอ็ม จะเห็น เฮ้ยเหี้ยมันวิ่งวิ่งวิ่ง
วาง
ดูตรงนี้ไว้แต่กูดูตรงโน้นฮะ
เออ ไอ้นี่มาด้วย แมงกะพรุน
สวย สวย
มีอีกมีอีกมีเยอะเลย
เอากูมาตรงกูมา
โอ้โหแม่งไม่ให้กูเข้าวางแล้ว
วางบอม
กูหามุมเข้าอยู่
ในสโมก
เกมนี้ทำไม่ดีเลยเนี่ย อุ้ยข้างๆข้างหลัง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 
โอ้โหหลัง
สวย
สวย
แตกอ้าว
นี่แหละที่ต้องการ
เฮ้ย
นี่เลยที่ต้องการ
วิชาจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันปืนผม
ไอ้เชี่ยปืนปืนนั้นโคตรเท่อะไอเด
นั่นมันปืนผมนี่
ก็สวยอ่ะ
ปืนกูเท่กว่า
ปืนผม
เออตอนกูใช้อ่ะ
ปืนกูเท่กว่า
นี่ปืนที่
ปืนกูเท่กว่า
สวยอ่ะ
กูใช้นี่ ปืนผม
เออกู
เท่ยีนะ
ไม่ชอบแฟนทอมว่ะ
ลงไงวะ
นี่เราไม่เคยโกงใคร นายก็รู้
เอ่ อ
I'm playing this game in three days.
In three days can you teach
Can you teach me?
อ๋อกูเพิ่งเล่นสามวันมึงสอนกูที
ไม่ไม่สอน
ล่าสุดให้สอนแล้วไอ้เหี้ย
มาไม่สอน
สอนแม่งก็ไม่เข้าใจกันอยู่ดี
มันไม่ใช่เพื่อนกูใช่ไหม
เฮ้ยเสียงเอลองเยอะมาก โยรุโยรุวิ่งเข้ามาเจอกู
กูไป
กูรอยิงก่อนเลยสัตว์มึงมาไอ้เหี้ยอยู่ไหน
กูไปกูไป
ไอ้เหี้ยแม่งดักกู
เฮ้ยเหี้ยว้าว
สวย
เหี้ยจะดุ้งเลยสัตว์
โยรุแม่งกวนส้นตีนหน่อยโอมฆ่ามันดิสวย
โอ้ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกู
โอ้มึงดักก็รุ่นเลย
โอ้ยจะหยิบปืนออกมาได้
อุ้ย
กูจะวิ่งถอยโยรุแม่งเอาตัวมาบล็อกกูไอ้สัตว์โคตรเลว
เหี้ยโคตรจังเลย ไอ้เนี่ยบอกกูรู้ทิกแล้วอย่ารอกู
เหี้ยมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมี
ไอ้ ไอ้บอส
รอมันออกมา
โอ้ไม่ไอ้เหี้ยสะดุ้งดีสัตว์ได้
รอมันออกมา
นั้นสวย
หี โอ้ยเหี้ยสะดุ้งเลยสัตว์เจ้า
ไอ้บอสโดนเจ็ดจิ้ม
ฮิวฮิวตัวเองกันเปล่า
มีดจิ้มกู ใช่ใช่มันฮิวเองอะ
สวย
วิ่งไปชุบกูเห็นไหมศพกูอ่ะโดดเด่นเป็นสง่า
ข้างล่างมีคนนะ
เฮ้ยโยรุอยู่ข้างล่างโยรุ
เฮ้ยระวังโยรุยิงบอลมันก่อน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ด้านหลังด้านหลังมึง
มันมามันมา
มามามา
อุ้ย
สวยโอ้โห
เหมือน
อืม หน้ามึงบอส เออ แม่งว้ามาใช่
เหี้ย
ไม่เห็น
ได้ไอ้เหี้ยเจ็ดได้ก็ไม่เป็นไรคนนึงคนดูซีไงเออ
เดี๋ยวกูไปดูซีเดี๋ยวกูไปดูซี
โอเค
ออฟซีออฟเอคนนึงออฟซีคนนึงไง
เดี๋ยวสโมกให้
เอ่อโอมล็อกไหนล็อก long หรือว่าล็อกล็อก short
ลองลองไปกูช็อตหน่อย
โอเคได้ มีเสียงวาวบอกกูด้วย
เจอซี
จะปวดเยี่ยวอ่ะ
นายอี
ไม่เปลี่ยนจัง
โอ้ยไอ้เหี้ยกูยิงมันไม่ตายวะ
เอ๊ะ
กูกลับกูกลับกูไปนั่นแหละ
เฮ้ยกลางมา
What's this? What's this?
กลางเหรอ
ฝากดูให้ด้วย
ปะมอนเมื่อกี้มาว่ากลางกูได้เสียงนกอ่ะ
กูก็ได้ยิน
ระวัง skill โยรุมันเข้ามาด้วย
กูล็อกอยู่ยัง น่ายังไม่ออก
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเสียงโยรุอยู่ตรง double door
อืม อือหือเย็ดแม่
ดูไว้อยู่ เฮ้ยนก ไอ้เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไร
โอ้โห เยอะเยอะเยอะ ได้ตัวเดียว
เหี้ย
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งก็ยังดี
รอรอรอ
เฮ้ยเจ็ด
นั่นแหละ
หายตัว
ใช้จือ เอาตุ๊กตะกั่วฉันไปกินหน่อยสิ อร่อยนะ
อุ้ย
เอ้ยบอส
ไม่โดนเลยเหี้ย
บอสทำอะไรอ่ะเพื่อน บอส
กูยิงไม่ได้ อยู่ double door เจสเข้า double door
นี่ชักลูกกระสุนหน่อยดิ
สวย บอมดับแล้ว
บอมดับรอเลยมึง
นี่ชักลูกกระสุนหน่อย
เจ็ดไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
นัดเดียวนัดเดียวอยู่
ดูดูที่ดูที่ฐานเกิดหน่อยดู
เอาว่านัดเดียวอยู่
เอา
อ้าวเหี้ยนึกว่านัดเดียวอยู่
เจ๊เจ๊ เอาชัวร์ชัวร์
ไม่เอาไม่เอาเอาเชียวเชียว
เอาว่าโดนบินแล้วครับ
โอ้
เฮ้ยโอ้โหไอโอมสกัดดาวรุ่งกู
ย ไอ้ที่นี่ ไอ้
สกัดดาวรุ่ง
ไอ้ที่นี่แฮกไอ้สัตว์
เอาว่ะ เอาว่ะสกัดดาวรุ่งอ่ะเอาว่ะ อะไรครับเนี่ย
ไอ้ที่นี่มาเลย
เฮ้ยเรา
ไอ้โอกูจำกูจำไว้ไอ้โอแฮกไอ้ยังมึง report ได้
เราซ้อมมันนี้กันมานี่หว่า
แม็กก็เฮียละ
เราซ้อมแท็กกันมานี่หว่า
เออแล้วความคือลูกโม่อะ โอมลูกโม่โอม
ฮะเฮียแมตช์แรกใครเอาลูกโม่วะไอ้สัตว์ลูกโม่ไปวัดปืนยิงรัวกว่าเราแล้วมันยิงหัวนัดเดียวกูแตกลูกโม่ก็ยิงหัวนัดเดียวเราแตกแต่มัน
ลูกโม่ อะไรล่ะ มึงก็ยิงหัวดินัดเดียว
ช้ากว่า
กูล้อเล่นกูเล่นโกด
เดี๋ยวกู กูเนี่ยกูเนี่ย อ่ะกูกูยอมกูยอมโชว์แล้วนะอ่ะกูเล่นลูกโม่ก็ได้มาไอ้สัตว์
เดดเดดไป
ขึ้นมาสิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงเอา
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยมันยิงอันนี้กูทิ้ง
โอ้ยโดนแฟดเฮีย
เฮ้ยแฟดเดี๋ยวรู้
อุ้ยข้างหลัง
วาง ดูได้เนี่ย
อะไรอะไรอะไร
ไอ้สัตว์โอม
อะไรทำอะไร ทำฉันเหรอ นายคิดว่านายจะทำฉันได้กันเหรอ
เฮ้ยเสียงอยู่ลอง
นายคิดผิดแล้ว
ลองไม่มีเฮียมอน
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
พ่อมันข้อพ่อมันเถอะไอ้สัตว์
มอนเสียงไอ้มอนนี่หว่า
อ้าวไม่มีใครดูหลังเลยเรื่อง
อืม
ไอ้สุดท้ายกูขอกูขอกูขอ
เฮ้ยมามาเกิด
ข้างหลัง
สวย
เฮีย
แจ่ม
สัตว์
ย่อง
ไอ้เหี้ยโอมันแฮกไอ้เหี้ยมันรู้เนี่ย
โอ้มแฮก
รู้ก็เฮียละ
ไม่เอาไม่เอาไม่แฮกไม่แฮกเราเล่นเราเล่น
มึงปลดแฮกแบบนี้เลยนะโอม
เออถ้า YouTube ตรวจคลิปนี้นะครับพวกผมพูดเล่นนะ
เฮ้ยระเบิดลืม
บอมบอม
ของคู่กาย
ลองรอมึงไม่ต้อง smoke
อ่ะรอรอไปไปไป
ไม่ต้อง smoke รอดูรอดู นี่
เออ
นี่
ของจริงของจริง
นี่นี่เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยหมา
โอ้มีฮิวกูหน่อยเพื่อน
เหี้ย
โอ้ยสัตว์สไน
เนี่ย
อะ
กับกูปะล่ะ
มาดิครับไอ้สัตว์
นี่มันไม่มาว่ะผม
ไปเลยไปเลย
ดูหลังคนหนึ่งได้ไหม
กวนไล่หลังมันอยู่
อุ๊ยปิง
ตรง double door อ่ะ
อุ้ย
ดับเบิลดอ
เอาไหนใครบอกดูหลัง
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะมึงไอ้สัตว์นี่
เขียนเกียน
เบคชัวร์อยู่เนาะ
เดี๋ยวรอได้ยินเสียงมันกู้ก็ยิงนะ
กูไม่ไม่ได้แดกกูร้อง
ว้าวว้าวว้าว
คิดแล้วกูจะเล่นอย่างนั้นอ่ะไอ้สัตว์
เก็บไว้ให้ดี
โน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 
เจ๋
ตายแล้ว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 ไอ้มอสตายแล้วตายแล้วเล่นอย่างนี้
ตายแล้ว
โอ้แม่งวอลปิดเลย
กลัวไอ้
ตายแล้วเล่นเล่นเล่นอย่างนี้ตายแล้ว
แล้วทำไมสแกนกูก็เด้งกลับมาวะ ผิดพลาดทางเทคนิควะ
เนี่ยดูดิ
นำดีเจ็ตไปตายก่อน พลทหาร
ไอเสียงนก
โอ้
ไอ้เหี้ย
ย เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยหน้าหลังเลย
เด็กเหี้ย
ไหนวะ
เด็กเหี้ย
เฮ้ยเจ็ตเกิดเกิดอ่ะ ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยข้างนอกอ้าว ตัวตาย เหี้ยแอนได้ได้ฮิวกูไม่ฮิวไอ้ตัด ข้างนอกเว้ย เออ วู้เหี้ยเดินเก็บไปตั้งสามตัวไอ้ตัด
นี่แรงเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงไอ้ตัด
ไอ้สัตว์เอ้ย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 
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้โดนเดี๋ยวมึงได้โดนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่เล่นแล้วสไน ตกลงนี่แรงเหรอวะ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
มึงดูนะมึงดูกู
อ่ะดูดูกูจะรอดูจะรอชมบอลแท็บนี้
มันบอกให้มาเออ่ะ
มาเด็กเหี้ย
ถ้าคนใหม่กูต้องไปอ่ะ
เออต้องไปอ่ะ
อืม
อุ้ยหัวแตก
เออ ไป
อ้าว
เข้าบีดิรอเหี้ยเลย
อืม
ไปผมขึ้นบน
อืมคุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยออฟ อุ้ยออฟกู reload อยู่
โทษจริง
กู reload อยู่
คุยอะไร
โอม
โอมเก็บเอ็ดแล้วไอ้เหี้ยปล่อยเลยอย่ายิงไม่ต้องยิง
อืม
ใครเจอไม่ต้องยิง
ไอ้เฮียมอนไอ้เด็กเฮีย
ดูบอลหน่อยดิ
ไม่ได้เจตนา
อ้าวกูไม่มีนั่นด้วยว่ะ
วางบอมเฮียที่สุดในชีวิต
อะไรเรียกทำไม
จีจี
ไอ้เสียงหลังกู
เฮ้ยวิ่งมา
กูกูกู
ไอ้มอไอ้ไอ้สัตว์บอสไอ้เฮีย
โอ้แตกวะไอ้เหี้ย
กูกูกู
โอ้
นี่ไง
โอ้
ไม่กูกากจังวะยอนเนี่ยไอ้สัส
เอ้ย
เดิน
วิ่งใส่แม่งเลยสัส
เดินดังเกิน
อุ้ยเหี้ย
กูไม่เห็น
สวย
มันจะเอ็ดได้ไงวะกูยิงไปตัวหนึ่ง
ไอเด็กเหี้ย
<laughs> มันจะเอ๋ได้ยังไงวะ
เออ
<laughs> เอาว่า
อ้าวยังไม่จบอีกเหรอกูนึกว่าจบแล้ว
ยังยังยังตอนซ้ายตอนซ้าย
ยังได้ตาเดียวดิใจเย็นใจเย็น
สุดท้าย ไปบีมาไอ้เหี้ย
นี่แรงเหรอเนี่ย
ไม่เคยไปบีเลย
เอ้ย
แย่ว่ะ <laughs>
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่กูเป็นบีมแต่กูเล่นเผาไอ้เหี้ยมอนคนแรกเนี่ยบอดี้บล็อกแล้วเราเผาไอ้เหี้ยแม่งตัวนี้เลยไอ้ดีไฟทั้งทีไปตัด
ทำเอ
ไปบีไปบี
no no พลังผู้ชายไม่บิน
ไอสโมกวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึงใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมอย่าอย่าอย่า
ฝากยิงหน่อย ยิงหมาให้หน่อยครับทุกคน
อ้าวไอ้เหี้ยต่อน้ำแข็งเลย
กูรู้แล้วกูไปไหนดี
ไปเด็กกูขึ้นได้
มาดิ
เอ้
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดแอนเจ็ดหลัง
ย
สัตว์
ใครตายวะ
เฮ้ย นู่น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 โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
อุ้ยข้าง มิดมามิดมา
ครบ
จีอย่าปัญญาอ่อนเยอะไอ้สัตว์
นี่มีการเดินจ้อง
แอนฆ่าคนหนึ่งชุบกูหน่อย
ไม่มีอุ้ยเหี้ยกูระเบิด
เอาว่า เหลือหนึ่ง
เฮ้ยกูเหรอ กูแล้ว
สวยโอม
หันมามองหน้าสัตว์เหี้ย
เอ๊ะดับอนาคตเด็กแย่
เอาว่าโคตรเท่
ไก่เหี้ยเจอหน้าไอโอม
ดับอนาคตดับอนาคตเด็กปั้นนี่
จบจบจบ
น้ำแข็งแตก timing เป๊ะมาก
หน้าอย่างเหวอไอ้เหี้ย
เปล่า